สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม พอดีน้องผู้หนึ่งเพิ่นไลน์มาหาค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันแม่นค่ะ เพิ่นฝันแม่น เลขบ่หลายคู่ เลขคู่เดียวพร้อมค่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นฝันยามใดเลขเพิ่นเข้าค่ะ เพิ่นชื่อว่าน้องกรเด้อค่ะท่านผู้ชม น้องกรค่ะ น้ำเชียร์ก็เลยขอสัมภาษณ์เพิ่นเด้อค่ะ เพิ่นโทรมาหาค่ะ เพิ่นอัดคลิปเสียงมาในไลน์ เพิ่นเว้าดีๆ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เว้าความฝัน น้ำเชียร์ก็เลยอยากให้ FC ฟัง อยากให้ FC ได้นำค่ะ เทื่อเลขเพิ่นเข้าเนาะค่ะ เลขความฝันค่ะ งวดว่างหั้นนี่เพิ่นก็ได้5665ค่ะ เพิ่นฝันค่ะ คลิปนี้เป็นงวดแรกที่น้ำเชียร์ตามเด้อค่ะ เอา ขอบคุณแนวทางน้องกรเพิ่นเด้อค่ะ เลขความฝันเด้อค่ะท่านผู้ชม เลขความฝันค่ะ ไปรับชมรับฟังกันเลยเด้อค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า
อันสิเอิ้นว่าจั่งใดเนาะ อาจารย์กรบ่
อย่าเอิ้นอาจารย์ ผมบ่คือดอก
<laughs> เอิ้นน้องกรฝันแม่นก็ได้เนาะค่ะเนาะ
จ้า จ้า
ค่ะ เอา อันเห็นอัดคลิปเสียงไปเว้าดีๆ อยู่ในอันคลิปเสียงส่งไปในไลน์ให้น้ำเชียร์ค่ะ เห็นอัดคลิปเสียงมาในไลน์ เว้าความฝันให้ฟัง เว้าดีๆ ค่ะ น้ำเชียร์ก็เลยอยากอัดให้ FC ฟังค่ะว่าเรื่องราวความฝันนี่เป็นจั่งใดค่ะ เข้าดีบ่ค่ะ
ความฝัน เว้าถึงความฝันน่ะแม่นแม่น แต่ว่าหั้นซื้อบ่ได้จักเทื่อ
ค่ะ อันเอางวดล่าสุดว่างหั้นนี่ฝันว่าจั่งใดค่ะ
งวดล่าสุดนี่ฝันว่ามีผู้ชาย
ค่ะ
เออ ฝันว่าผัวเนาะ ผัวหนูสินอนนำเขาขอนอนนำจั่งซี้แหม
ค่ะ
บัดทีนี้เขาก็เลย หนูก็เลยว่าบ่ บ่ บ่ จั่งซี้นะ บ่ให้ผัวนอนนำ บัดทีนี้ก็เลยมีผู้ชายคนหนึ่ง
ค่ะ
เขาบอกว่า อ้า คือสิยากแท้ คือสิเล่นโตแท้ ประมาณนี้นะ
ค่ะ
คือเล่นโตแท้ อันภาษานอนนำผัวซื่อๆ ว่าซั่น
ค่ะ
บัดทีนี้หนูก็เลยไปถามเขาเจ้าเนาะ สิตีว่าจั่งใด ไปเว้าสู่เขาเจ้าฟัง เขาเจ้าก็เลยว่า ผู้ชายห้า เอ้ย ผู้ชายหก แม่ญิงห้า แล้วก็มีหยังกัน ภาษาอีสานเฮาก็เลขสี่เนาะ
ค่ะ
จ้า นั่นแหละ ก็เลยตี 456 ว่าซั่น เว้ากับเพิ่น
456
พากันตี 456 จ้า
ค่ะ 456 แต่ว่าอันมื้อเลขออกเห็นนั่นว่าได้ 665 หรือ 556 นี่ค่ะ
บัดมื้อเลขออก มื้อเลขออกยามเช้าแหม บัดทีนี้ได้ยินเสียงนั่น แม่ญิงคนหนึ่ง
ค่ะ
แม่ญิงคนหนึ่ง ฮ้องออกมาว่า 555 ว่าซั่น
ค่ะ
ห้า คล้ายๆ ว่าเขาฮ้องว่า 55 บัดทีนี้หนูก็เลยเอิ้นตอบรับเขา 6 6 6 6 ว่าซั่น
อุ๊ย อันนี้ฝันบ่ค่ะ
อันนี้ฝัน ฝันต่องวด เอ้ย ฝันมื้อเลขออกจ้ะ
อ๋อ ค่ะ
เออ บัดทีนี้มัน 56 คือมันย้ำในงวดว่างหั่นน่ะ ย้ำเลข 56 น่ะ ฝันสามสี่รอบ
ค่ะ
แต่ว่าที่จำได้ก็คือส่ำนี้จ้ะ
บาดนี้ เอางวดนี้บาดนี้ คือจั่งอัดคลิปเสียงมาให้น้ำเชียร์นี่ค่ะ
งวดนี้แม่นบ่
งวดนี้ฟังเด้อค่ะท่านผู้ชม บาดเพิ่นฝันแล้วค่ะ ตีซอยกันพร้อมค่ะ
งวดนี้ฝันเนาะ ฝันว่า คือจั่งว่าไปเที่ยวไสนี่แหละ
ค่ะ
จ้า แล้วก็ไปย่างไป บัดทีนี้คนก็เลยฮ้องบอกว่า เลขออกแล้วเด้อ ว่าซั่น เลขออกแล้ว บนออก 97 ล่างออก 63
97 ล่างออก 63
แม่นจ้ะ ฝันบ่ยาวเลยอันนี้นะ อันนี้คือแค่ว่าไปเที่ยว
ค่ะ
ไปเที่ยวแล้วก็เขาก็ฮ้องจั่งซี้ว่าเลขออกแล้วจ้ะ
ฝันบ่ยาว ฝันได้ส่ำนี้ค่ะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าอันก่อนเลขออก คันมีย้ำอีก โทรมาหาน้ำเชียร์แหน่เด้อค่ะ
จ้า
ค่ะ อันนี้ฝันว่ามีคนมาฮ้องบอกบ่ค่ะ 97 กับ 63
มีคนมาฮ้องบอก คือฝันมีคนมาฮ้องบอกสามงวดแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ออกพร้อม
โอ้ ค่ะ
ตอนที่ออกไอ้ 63 ตอนนั้นเนาะ ก็เด็กน้อยมาฮ้องบอกว่า 309 เด้อ เลขออกแล้ว 309 ก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
จ้า ก็ซื้อแต่ 309 บ่ซื้อ บ่ตัดเลน แล้วก็บ่กลับหัวเลข 9
ค่ะ
จ้า ก็เลยบ่ได้ซ้ำ
รออีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
จ้ะ
บ่หลายคู่ เพิ่นบอก
97 ที่เขามาฮ้องบอกนี่ คือฝันวันโกนจ้ะ
โอ้ ค่ะ
ฝันเช้าวันโกน บัดทีนี้วันพระ เช้าวันพระก็มาฝันอีกเทื่อหนึ่ง
บอกเลยบ่ค่ะ ว่าเป็นบนหรือเป็นล่าง
คือเขาฮ้องมาบอกเลยจ้ะว่า เลขออกแล้ว บน 97 ล่าง 63 ว่าซั่น ป๊าด คือสินี่
ค่ะ
เออ
แต่ว่าเคยเห็นอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมแบบนี้ ตรงก็คือตรงค่ะอีหลีเนาะ
แม่น อันนี้บอกตรงๆ แต่ว่าเวลาเฮาซื้อเฮาก็ต้องกันนำแหละนะจ๊ะ
แม่นอยู่ค่ะ
บางเทื่อเลข 9 ก็สิเป็นเลข 6 คือจั่งงวดก่อน งวดก่อนที่มันออก 63 เลข
ค่ะ
9 อาจสิตีลังกา
เอา น้องกรคนฝันแม่นเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ อันอยู่ไสก่อค่ะ
เป็นคนอุดรจ้ะ แต่ว่าตอนนี้อยู่กรุงเทพฯ
อ๋อ ค่ะ อยู่อุดร อยู่ใกล้น้ำเชียบ่ค่ะ
อยู่อำเภอบ้านดุงจ้ะ
อ๋อ อยู่อำเภอบ้านดุงค่ะ
อยู่อำเภอบ้านดุง
อ๋อ ไปอยู่กรุงเทพฯ สิมาบ่นี่ค่ะ
โอ้ย กรุงเทพฯ กลับประมาณปีใหม่สงกรานต์จ้ะ ปีใหม่สงกรานต์กลับไปยามพ่อกับแม่
ค่ะ เอา น้ำเชียร์ถ่าเด้อค่ะ ใกล้มื้อมาย้ำให้อีกจักหน่อยเด้อค่ะ เทื่อเพิ่นมาบอก ฮ้องบอกอีกค่ะ
เดี๋ยวมีฝันมื้อวันพระพร้อมเด้อจ้ะ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ก็บอกเป็นตัวเลขเลย สามตัวตรงๆ เลย แล้วมันก็ตรงกันกับไอ้เลขฝันวันโกนพร้อม
ว่าจั่งใดค่ะ
เขา ในฝันเนาะ ฝันว่าหนูอะสร้างบ้านหลังหนึ่งไว้ ค่ะ บัดทีนี้ คือบ้านหลังนั้นน่ะสิมีกระจกล้อมเบิดเลย
ค่ะ
แล้วบัดทีนี้คนจะมาแต่ไสเต็มไปเบิดเลย มีทั้งผู้เฒ่าเด็กน้อย นักเรียนนักศึกษาเต็มไปเบิด สิมาส่องเบิ่งนะว่าพวกหนูเฮ็ดอีหยังอยู่สินะ มีบ้านกระจก คือคนข้างในบ่เห็น คนข้างในเห็นข้างนอก คนข้างนอกบ่เห็นคนข้างในจั่งซี้นะ
ค่ะ
เขาพากันส่อง ส่องจนกระจกน่ะแตกตึ้มลงมาเลย แต่ว่าบ้านหลังนี้บ่มีจริงจ้ะ เพราะว่าบ่ทันได้มีบ้าน แต่ว่าในความฝันมันเป็นบ้านของหนูเนาะ
ค่ะ
บัดทีนี้คนที่เฮ็ดกระจกแตกน่ะ เขาเป็นหมู่ เขาก็เลยบอกว่า โอ้ย กระจกแตกแล้ว ต้องให้ช่างมาซ่อมเด้อ ว่าซั่น
ค่ะ
ให้ช่างมาซ่อม ป๊าด คือสิเบิดหลายหมื่นแท้ ว่าซั่น เบิดหลายหมื่นเฮาก็สิซอยซ่อมดอก ว่าซั่น เพราะว่าเฮาเป็นคนเฮ็ดแตก ว่าซั่น หนูก็เลยเอิ้นช่างมา เอิ้นช่างมาให้มาซ่อมเนาะ บัดทีนี้พอช่างซ่อมเสร็จ ก็เลยมาถามราคาว่ามันเท่าใด ช่างซ่อมเบิดเนี่ย อ้อมเฮือนเลยน่ะ ราคาจักบาท ช่างก็เลยว่า 326
326
จ้ะ ส่ำนี่ละ 326 ส่ำนี่ ส่ำนี่เลย ว่าซั่น เว้าซ้ำอยู่หั่นล่ะ 326 326 เอ้า คือสิเอาน้อยแท้ ส่ำนี่ล่ะจ้ะ แล้วก็ตื่นขึ้นมาเลย ตื่นขึ้นมาวันพระกะตอนตี 5 จ้ะ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ตามในที่เล่าให้ฟังเลยจ้ะ
แม่นค่ะ ที่เพิ่นอัดมาก็เว้าจั่งซี้เลยค่ะ 326 ตัดนำแหน่เด้อค่ะ บนล่างค่ะ 326 ถ้าตัด
326 หนูก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
โอ้ ซื้อไว้แล้วค่ะ
สองใบ <laughs> เอาสองใบเลย
326 ค่ะ
จ้ะ
อันนี้คนละส่วนเด้อค่ะ ที่เขาเจ้ามาฮ้องบอกค่ะ
เป็นฝันวันโกนกับวันพระจ้ะ
ค่ะ
แต่ว่า 326 มันก็มี 63 นำเนี่ยเนาะ
แม่นค่ะ 63 มันชนกันเนาะ
แม่นจ้ะ
ที่เขาบอกว่า อัน 63 ล่างเด้อ นั่นแหมค่ะ 63 ล่างเด้อ
มันก็เป็นแค่ความฝันนะจ๊ะเนาะ จักสิออกบ่ออกก็บ่รู้คือกัน
ค่ะ เอาใกล้มื้อมาเว้าให้น้ำเชียร์ฟังอีกแหน่เด้อค่ะ เทื่อเพิ่นมาฮ้องบอกอีกค่ะ
จ้า จ้า
ค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ
จ้า ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาค่ะท่านผู้ชม น้องกรคนฝันแม่นเนาะ
ครับผม
ค่ะ เพิ่นไลน์อัดเสียงไปบอกน้ำเชียร์ เพิ่นว่าเพิ่นฝันแม่น เอาลงให้เอฟซีแหน่ เพิ่นว่าค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม งวดนี้เป็นงวดแรก สิเป็นความหวังของหมู่บ้านบ่
แม่นครับผม
ค่ะ ความฝันสิไปชนกันกับพ่อภูทอกบ่
ครับ
ค่ะ หรือว่าจั่งใดเนาะ เลขวนเวียนมาแต่ตัวเก่าเนาะเฒ่าพวกเนี้ย
แม่น
นี่ค่ะ เพิ่นอัดเสียงมาให้น้ำเชียร์นี่ค่ะ
นี่เป็นเพิ่นฝันคืนวันพระได้อครับผม
ค่ะ
ครับ 326 ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
326 ตัดเลนให้พี่น้องซี่เบิ่งครับผม 36 26 32 ครับผม
ค่ะ
ครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับผม น่าจะเป็นล่าสุดนี่ครับผม เพิ่นฝันว่ามีคนมาฮ้องบอกเลข บน 97 ล่าง 63 ครับ
โอ้ คล้ายๆ พ่อภูทอกอยู่เด้
แม่น
เลขให้มาจังซี่
ครับ
ตอนนี้น้ำเชียร์มีความฝันก็จะมีน้องกรแล้วก็แม่สายพิณเนาะ
แม่สายพิณครับผม
ค่ะ เก้ามาเชียร์ก็จะมีแม่บ้านเข้ากับ
ครับ
พ่อภูทอก
แม่นครับผม
ค่ะ เทิงฝันเทิงคำนวณ
ครับ
เลือกเอาค่ะ แล้วแต่ผู้เพิ่นมักเนาะ
แม่น
ค่ะ เลขอยู่ทุกที่คือว่าล่ะนะคะท่านผู้ชม
เพิ่นเคยได้ครับผม เพิ่นอยากแบ่งปัน ครับ
แต่ว่ามื้อเลขออก เพิ่นฝันอีกเด้เฒ่า
เอาตามติดครับผม ก็บ่หลายคู่เด้อครับผมนี่
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม น้องกรเพิ่นอัดมาให้น้ำเชียร์ เพิ่นค่ะ อัดเลขสามตัวนี่เด้ค่ะท่านผู้ชม 326 นี่ค่ะ เพิ่นมาเว้าความฝัน เพิ่นอัดคลิปเสียงมาให้ค่ะ บาดนี้น้ำเชียร์ก็เลยฟัง ฟังแล้วบัดโทรสัมภาษณ์ดีกว่าค่ะ เลขความฝันมันมาชนกันไหมค่ะท่านผู้ชม 63 กับ 326 ค่ะ เอา รอเพิ่นใกล้หวยออกทีหนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ น้องกรคนฝันแม่น เบิ่งไปก่อนเด้อค่ะ เทื่อเพิ่นเข้าค่ะ เลขบ่หลายคู่พร้อม เพิ่นว่าเพิ่นฝันแม่นก็เลยอัดให้เอฟซีพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม ท้ายคลิปเช่นเคยนะคะ
ครับ
ขายครีมค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ เอา ครีมตอนนี้ขายดีบ่เฒ่า
แม่นครับผมครับ
ค่ะ
ได้รับความตอบรับจากพี่น้อง FC มากครับผม ครับ ใช้ถืกครับพี่น้อง
เพิ่นใช้ถืกค่ะ แต่ว่าน้ำเชียร์ก็ดีใจนำเพิ่นอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชม ผู้ลางคนเพิ่นหน้าคล้ำ แต่ว่าเพิ่นบ่มีกระ บ่มีฝ้า คือน้ำเชียร์
ครับ
น้ำเชียร์มีทุกอย่างค่ะท่านผู้ชม ทั้งกระและฝ้า หน้าดำหน้าแหล่ค่ะ บางท่านเพิ่นหน้าคล้ำซื่อๆ ค่ะท่านผู้ชม น้ำเชียร์ก็อยากให้เพิ่นเอาไปใช้ พอเพิ่นเอาไปใช้ หน้าเพิ่นใสขึ้นค่ะ
ครับ
ก็ดีเด้เฒ่า
แม่น
นี่ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นใช้
ชุดนี้เนาะ
ชุดนี้ค่ะ
ครับ
หน้าเพิ่นใส เพราะว่าคนข้างบ้านได้ทักเพิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เพิ่นเว้าให้ฟังค่ะ น้ำเชียร์ก็เลยมาเว้าสู่ FC ฟังค่ะ
ครับ
สำหรับผู้ที่เพิ่นหน้าบ่มีฝ้าบ่มีกระนี่ แต่ว่าเพิ่นหน้าคล้ำ ก็
ใสกระจ่าง แม่น แนะนำ
แนะนำให้ใช้ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าเพิ่นแสบ ถ้าแพ้ ถ้าคันนี่ ให้หยุดใช้เด้อค่ะ ถ้าสนใจให้ทักไลน์มาเด้อค่ะ
ครับ เป็นเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
บ่แม่นไอดีไลน์ครับผม เบอร์นี้ 0984740683 ครับผม
ค่ะ อันนี้เพิ่นก็ใช้ดี แป้งตลับค่ะ
ครับ
สามอย่างนี่ขายดีเด้อค่ะท่านผู้ชม ขายดีค่ะ สบู่ให้หน้าใสแก้ฝ้าเนาะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็เซรั่มให้หน้าบ่แห้งบ่เหี่ยว ให้หน้าเต่งตึงเด้อค่ะ นี่ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นแป้งตลับกันแดดค่ะ
ครับ
บ่เป็นคราบเด้อค่ะท่านผู้ชม บ่ติดผ้าปิดจมูก แป้งตลับค่ะ แบบว่าใช้ดีอะค่ะ
แม่น
เก้ามาเชียร์ บางเทื่อน้ำเชียร์ก็ทาให้เพิ่นค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม แป้งตลับ
เนียนไปกับผิวหน้าเลยครับผม ครับ
อันที่น้ำเชียร์มักคือว่าบ่ติดผ้าปิดจมูกค่ะ
แม่น
นี่ค่ะ สามอย่างนี้ค่ะท่านผู้ชม ใช้ดีค่ะ เอา ต่อมาก็จะเป็น
เซรั่มน้ำหอมครับผม
ค่ะ
เป็นบำรุงผิวครับผมบำรุงผิวแล้วก็เป็นน้ำหอมในตัวด้วยครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แนะนำให้ FC เพิ่นใช้เด้อค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ
สบู่และเซรั่มครับพี่น้อง
ใช้ดีค่ะ อันนี้ก็เฮ็ดให้เฮา หน้าเฮาเต่งตึง บ่แห้งบ่เหี่ยวค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ไผก็บ่อยากให้หน้าเหี่ยวเนาะค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ยิ่งเฒ่าหน้ายิ่งเหี่ยวเนาะค่ะ น้ำเชียร์ก็เอาตัวนี้มาใส่ ก็เต่งตึงขึ้นอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
ค่ะ แต่ว่าน้ำเชียร์ก็ดีใจ FC เพิ่นกลับขึ้นมาสั่งอีกค่ะ
ครับ เพิ่นใส่ถืก
แม่น
เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ใบหน้าครับผม
ค่ะเพิ่นบอกให้ฟังเด้อค่ะ
ครับ แม่น
นี่ค่ะ ขายดีอันดับหนึ่ง
แพ็คยอดฮิตเนาะครับผมชุดยอดฮิต
ค่ะ ชุดยอดฮิต ก็มาเชียร์ว่าค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ที่แรกเพิ่นก็ทดลองก่อนเนาะค่ะ FC ค่ะ เอาสองอย่างนี้ไปทดลองก่อนค่ะ พอเพิ่นใส่ถืกแล้ว เพิ่นก็สั่งตัวนี้อีกค่ะ ทีละห้าหลอดหกหลอดค่ะ สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ